จ้า สวัสดีค่ะแม่แม่เอฟซีค่ะ โอ้ คุณตามาผูกตรงนี้ ตรงต้นนี้อย่างน้อเนี่ย ต้นบักตูม มีแต่มด <laughs> ต้องเปลี่ยนที่หนีแล้วค่ะ มดกัดแล้ว มดกัดลูก <laughs> มีแต่มด ช่วงนี้ก็เป็นเวลาพักแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ โอ้ มดกัดดิลูก ถูขาเลยนะ เอ้ย มดกัดลูกหน่อย ยอดบักตูมก็งามงาม
มา มา ไปลาพุ่น
มา
มดหลายโพด
มดหลาย มาลามา เอาเร็ว คืออะขาม อะขาม เป็นปลูกต้นบักขามเนี่ย ดู ปลูกต้นไหนน้อเนี่ย หน่วยตาลหลายบ่ ฮะ ต้นตาล หน่วยมันหลายเนี่ย เดี๋ยวมันคาคออีก
ขยะไม่รู้มันลากไปทั่ว มันตาลายทั่ว
เอาถังขยะออกก่อนเนาะค่ะแม่แม่ แค่นั้นก็พอแล้ว ตรงนี้ลูกตาลเยอะค่ะแม่แม่ เดี๋ยวติดคอเหมือนช้างตัวเก่าเนาะ ขโมยกินลูกตาลแล้วติดคอตาย อุ้ย อย่ามาใกล้ลูก อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้
อย่ามา มา
วิทย์ หิวน้ำให้แม่ละติ หิวน้ำมาหุงข้าว เดี๋ยวไปตัดต้นกล้วยค่ะ โอ้ ขามนี่เนาะ โอ้ อยากออก อยากออกกล้องนะ ลูกหลา โอ้ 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 ดีใจ โอ้ ดีใจ
มาครับ มา มา มา
<laughs> มะขามจะช่วยตลอดเลย มะขามจะเป็นคนช่วยเลย แบบซื่อๆ อาจารย์ ไหลวะ ไม่ไหล โอ้ หญ้าอาจารย์เยอะแยะเลยค่ะแม่ๆ อาจารย์ปลูกหญ้า อาจารย์ปลูกหญ้าให้ ไว้ให้ช้าง
มาตัดต้นกล้วยก่อน มา เยอะแยะเลยหญ้าเรา
เออ หญ้าก็เยอะ ต้นกล้วยก็เยอะแยะเลย อาจารย์ปลูกไว้เยอะแยะเลย อาหารอุดมสมบูรณ์นะคะแม่ๆ โอ้ย คุณยายไม่ไปเด้อ คุณตา มันรก <laughs> เออ ไปแบกช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ไป โอ้ <laughs> เดี๋ยวต้นใหญ่ๆ เลย สามต้น
เอา
สองต้น คนละสองต้นก็พอ มันหนัก
โอ้ แข็งแรงแท้ ควาญวิทย์
ควาญวิทย์แข็งแรงคัก เอาสามต้นเลย โอ้ ลูกกูลื่น
<laughs>
วางกับดัก อาขามวางกับดัก
นี่ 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 นั่งฟัน ไปเลย ไปฟัน เดี๋ยวให้อยู่ต้น
เออ อาหารอุดมสมบูรณ์มากเลย น้องถุงทองเนี่ย 5 โมงนะคะแม่ๆ แต่มืดมากเลย <laughs> อากาศมืดมากเลย ยังไม่ค่ำนะ 5 โมง 5 โมงครึ่ง แต่มืด อากาศหน้าหนาวเนาะแม่ๆ โอ้ หญ้ากินแป๊บเดียวดู มะขาม มะขามก็วิ่งเป็นกำลังใจ ไม่ออกห่างเลยนะ เวลาตอนเย็นตอนเช้า มะขามจะอยู่ ปะมือนะ โยนมาทำไม ถุง บี้วับบี้แวบ เอ้า หญ้า กล้วยก็ห้าหกต้น หญ้าอีก กินให้หมดนะ กลางคืนน่ะ
เห็นข้างมาเยอะ
เห็น
เห็นยังเสียคือมืดแท้
มืดแต่แจ้ง กล้องมันดี
นี่ กล้องมันดีขึ้นมา
<laughs>
ไป อ่ะ สวัสดีครับเร็ว ถุงทอง สวัสดีครับก็แล้ว ส่งแม่ๆ เขานอนแล้ว สวัสดีครับ มาดูที่พักเรา
ไปดูที่พักเนาะ ดูหุ่นมะขามวิ่งออกก่อนเลย ไปทางไหนก็วิ่ง เอาไปหาพ่อเร็ว
มา มา
ไป
มาครับมา
อย่ามาหยอกแม่ อย่ามาหยอกยาย ชอบมาหยอก แล้วก็กระโดดแห้ง นี่ที่พักนะคะ วันนี้มาแย่งที่นกพิราบเนาะ <laughs> นกพิราบ มาแย่งที่นกพิราบ จ้า สำหรับคลิปนี้
ที่บรรยากาศนี่ก็กางเต็นท์นอนนะครับผม
จ้า คุณตาจะกางเต็นท์ให้นอนแล้ว ค่ำแล้ว
เต็นท์กางนอนครับ ถามดีใจก็ดีใจได้ครับ
เออ ขามดีใจแห้ง
แต่ว่าก็หาวอย่าง อ้าว เดี๋ยวเราไปนอน เดี๋ยวก่อน เครื่องครัวเราก็พร้อมนะครับผม เครื่องครัวเราก็มีพร้อมนะครับ อาหารการกินก็เตรียมพร้อมนะครับผม สำหรับที่นี้ก็ขอขอบคุณแม่ๆ FC ครับ สวัสดีครับผม
เป็นกำลังใจให้ช่องพลายถุงทองด้วยนะคะ แม่ๆ ค่ะ บรรยากาศการออกออนทัวร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ